อ่ะทุกคนครับจากรายการโหนกระแสฮะประเด็นครอบครัวของหนุ่มกะลาที่ออกมาให้สัมภาษณ์กันแล้วนะครับทั้งภรรยาคุณจูนและก็คุณหนุ่มกะลาที่หลายคนยังคงเฝ้ามองจับตาดูกันอยู่ครับซึ่งในการตอบคำถามสื่อเมื่อวานนี้แหละครับผมก็มีการเปิดเผยข้อมูลของบุคคลที่ 3 พร้อมชี้ประวัติที่ไม่ธรรมดา และก็ดีกรีความรวยแซ่บเวอร์ของเธอคนนั้นด้วยฮะในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองครับผมซึ่งพี่หนุ่มนั้นนะฮะได้ถามคุณจูนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับคุณจูนบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นเมื่อตอนปี 2563 เพราะมีคนส่งมาบอกแต่เราก็ไม่มีหลักฐานตอนนั้นก็เริ่มสืบพอรู้ว่าเป็นใครก็ไปส่อง Facebook ดูก็เห็นหลายอย่างอย่างเช่นแปรงสีฟันคู่พอถามว่าซื้อที่ไหนเพราะที่อื่นไม่มีขายรวมถึงน้ำหอมทำไมมันช่างเหมาะเจาะกับของสามีเราเหลือเกินอย่างตอนนี้เนี่ยก็ใช้ชาแนลสีดำทำไมเหมือนกันล่ะตอนนั้นก็แค่แบบเอ๊ะเซนส์ของผู้หญิงแต่ก็ยังไม่ปักใจซึ่งพี่จูนบอกต่อว่าเคยสืบประวัติของผู้หญิงคนนั้นด้วยจากการที่โพสต์บอกว่าตัวเองนั้นร่ำรวยมากส่วนคลิปเขาเต้นนั้นพี่จูนไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นในรายการนี่แหละและพอถูกถามว่าเคยติดต่อเขาไปไหมพี่จูนก็ตอบว่าไม่รู้จะคุยอะไรให้โทรไปถามว่าอะไรล่ะฮัลโหลขอสามีพี่เถอะยุ่งกับสามีพี่เหรอคือตนเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะไปคุยกับเขาคุยกับคนของเราดีกว่าว่าจะยังไงจะต้องจัดการเมื่อไหร่ซึ่งทุกคนช็อตนี้แหละช็อตเด็ดนะฮะเกี่ยวกับการเปิดวาร์ปของคนในข่าวของพี่หนุ่มกะลานะฮะซึ่งพบว่าข้อมูลที่พี่จูนและก็พี่หนุ่มกะลานั้นได้พูดในรายการบางส่วนรวมถึงคลิปของสาวในข่าวด้วยที่รายการนำมาเผยแพร่นั้นมันตรงกับคลิปในโซเชียลทุกคนโดยข้อมูลคร่าวๆเนี่ยพบว่ามือที่3เนี่ยฐานะไม่ธรรมดาเลยเป็นถึง CEO ผลิตภัณฑ์ความงามโดยบุคคลดังกล่าวเนี่ยเคยพูดในโลกโซเชียลว่าตนเองนั้นทำธุรกิจรวยเป็นล้านเลยมีบ้านหรูมีกระเป๋าแบรนด์เนมตอนนี้เนี่ยตัวเองอายุ 32 ปีน้ำหนักอยู่ที่ 48 กิโลกรัมส่วนสูงที่ 160 เซนติเมตรและก็มีอาชีพเป็นเจ้าของแบรนด์รายได้ 3 ล้านบาทช้อปปิ้ง 1 ล้านบาทให้แม่ 300,000 บาทสถานะโสดทำงาน 5 ปีมีบ้าน 2 หลังรถ 5 คันบ้านตากอากาศอีก 3 หลังคอนโดอีก 1 ห้องโอ้โหซึ่งข้อมูลนี้นะฮะคุ้นๆมากเลยทุกคนซึ่งจะใช่เธอหรือเปล่านะก็ต้องเฝ้ารอคำตอบกันต่อไปแซ่บจริง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ